ถ้าคุณหิวข้าวอย่าลืมถือข้าวเปล่ามาช่องพี่ ช่องพี่ไม่มีข้าว ช่องพี่จะมีแต่กับข้าวและไอเดียการทำกับข้าวอร่อยอร่อย
กับข้าววันนี้ของครัวนานาก็จะเป็นเมนูไข่เจียวดอกขจรค่ะ พอดีพี่สาวเอาดอกขจรมาให้ก็นึกอยู่ว่าจะทำอะไรกินนึกไปนึกมาไข่เจียวดอกขจรดีกว่านะคะ เมนูนี้เราจะใช้ไข่ไก่สามฟองนะคะ แล้วก็ดอกขจรประมาณครึ่งหนึ่งของที่อยู่ตรงนั้นนะคะ เครื่องปรุงก็จะใช้ผงปรุงรสประมาณนิดหน่อยนะคะ ซอสถั่วเหลืองค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันพืชแล้วก็จะมีพริกไทยด้วยนะคะ มีแค่นี้นะคะ เครื่องปรุงเราค่ะ แล้วเราก็มาตอกไข่ใส่ชามกันนะคะทุกคน ระวังเปลือกไข่หล่นลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตีไข่นะคะ ทุกคนตีให้มัน ขึ้นฟูนิดนึงนะคะ เวลาเจียวออกมามันจะได้ฟูค่ะทุกคน ใส่ซอสถั่วเหลืองลงไปนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ ใส่ ไม่ต้องมากนะ เพราะว่าถ้าส่วนผสมหลายอย่างนี่มันจะทำให้เค็มนะคะ ต้องอย่างละนิดละหน่อยจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยป่นลงไปนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วใส่ดอกขจรลงไปหนึ่งกำมือนะคะ หรือเอาที่มันอพอดีกับไข่นะคะ มัน balance กับไข่ เพราะว่าไข่เราใส่แค่สามฟองนะ ถ้าใส่มากเกินไปมันก็จะเยอะเกินไปนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป เมื่อน้ำมันร้อนเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยจ้า โอ้ทุกคนมันสวยมาก ฟูมากเลยค่ะ ฟูฟ่องเลย แต่ยังไม่เหลืองเท่าที่ควรนะ เดี๋ยวกลับ อีกทีหนึ่ง คือเมื่อกี้กะจะเกลี่ยดอกขจรให้มาฝั่งนี้บ้างนะทุกคน แต่พอดีไข่มันเซ็ตตัวเร็วมากทุกคน <laughs> ก็เลยเอาไว้อย่างนั้นแล้วกันนะคะ อ่า สวยงามทุกคน น่า น่าทานมากค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็เอาไข่ขึ้นกันนะคะ ข้างล่างเริ่มเหลืองแล้ว สวยงาม ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องครัวนานานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเมนูหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ